ช่อง bangpoo_Vintage ครับผมก็ขอสวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยครับผม สำหรับ อี พี นี้ทางช่องก็จะมีวัตถุมงคล วัดพระธาตุพนม มาให้พี่ได้บูชากันนิดหน่อยครับผม สำหรับ อี พี นี้ก็ เช่นเคยครับผมก็จะเป็น กิจกรรม แบ่งปันวัตถุมงคลในพาราจับต้องได้อย่างสบายนะพี่นะสำหรับ อี พี นี้เป็นวัตถุมงคลของวัดพระธาตุพนม จังหวัดนครพนมนะครับผม ก็ตามที่พี่ได้ทราบกันผมวัดพระธาตุพนมก็เป็นวัดที่หลวงปู่ศิลาท่าน หลวงปู่ท่านก็อุปถัมภ์อยู่นะผม สำหรับพี่ๆท่านไหนที่บูชาวัตถุมงคลใน อี พี นี้ก็จะได้ ของสมนาคุณ จากทางผมก็คือสร้อยคอเชือกล่มนะพี่นะ เอาไว้เวลาพี่ๆบูชาไปพี่ก็ แขวนขึ้นคอได้เลย ได้เลยนะผมเพราะว่า สร้อยคอเชือกล่มก็ปรับขนาดได้ตามความต้องการของพี่นะตามความเหมาะสม ก็สมนาคุณให้ สำหรับท่านที่บูชาใน อี พี นี้นะผม พี่บูชากี่องค์พี่ก็จะได้สร้อยคอเชือกล่ม ตามจำนวนที่บูชาวัตถุมงคลนะผม มาเรามาดูกันพี่เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะ เดี๋ยวผมจะพาไปดู ก็จะมีเหรียญ ดวงเศรษฐีวัดพระธาตุพนมกับพระปิดตาดวงเศรษฐีวัดพระธาตุพนมนะผม สำหรับใน อี พี นี้นะ ก็จะเป็นงานชุดงานเลี่ยมกรอบเก็บผิวกันน้ำให้อย่างดีนะผม สำหรับสองเหรียญนี้ก็จะเป็นเนื้อมหาชนวนมวลสารนะพี่นะ เป็นเหรียญดวงเศรษฐีวัดพระธาตุพนมเนื้อมหาชนวนมวลสารหมายเลขโค้ดก็ตามนี้นะพี่นะ หมายเลขโค้ดนะ สำหรับเนื้อมหาชนวนมวลสารก็มีแค่ สองเหรียญนะผมสองเหรียญเท่านั้นนะ ผมก็เปิดให้พี่ได้บูชากันเพียงแค่ เหรียญละ สามร้อยห้าสิบ จัดส่งฟรีนะผมดูใกล้ๆพี่ งามๆเลยผมเนื้อมหาชนวนมวลสารนะ สำหรับวัตถุมงคลวัดพระธาตุพนม ท่านที่บูชาไปก็จะได้สร้อยคอเชือกล่มแบบนี้ไปด้วยครับผมพี่บูชา กี่องค์กี่เหรียญพี่ก็จะได้สร้อยคอเชือกล่มเป็นของสมนาคุณจากผม มอบให้กับพี่ๆท่านที่ บูชาใน อี พี นี้ไปด้วยครับผม ยังไงผมก็ฝากพี่ๆ กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนจากทางช่องมาด้วยนะผมพี่จะได้ไม่พลาดโอกาสดีๆกับการเช่าหาวัตถุมงคลในพลาที่จับต้องได้นะพี่นะ นี่ด้านหลังพี่งามๆเลยครับผม เป็นวัตถุมงคลของวัดพระธาตุพนมนะพี่นะเป็นเนื้อมหาชนวนมวลสารก็จะมีแค่ สองเหรียญเท่านั้นนะพี่นะสำหรับเนื้อมหาชนวนมวลสารงามๆเลยครับผม เดี๋ยวสำหรับ อี พี นี้ผมก็จะไปไวหน่อยนะพี่นะเพราะว่า เหรียญค่อนข้างเยอะนะผม อันนี้ก็งามๆเลยครับผม งามๆเลยพี่ ชุดสามเหรียญนี้ก็จะเป็นเนื้อ ชนวนทองแดงโบราณนะพี่นะชนวนทองแดงโบราณหมายเลขโค้ดก็ตามนี้ผมหมายเลขโค้ด ตามนี้เลย ชนวนทองแดงโบราณมีสามเหรียญนะพี่นะ เห็นไหมครับพี่ดูใกล้ ชนวนทองแดงโบราณมีสามเหรียญสำหรับ เหรียญ ดวงเศรษฐีวัดพระธาตุพนมครับผม งามๆครับผม พี่สนใจเหรียญไหนเลขไหนพี่ก็ ติดต่อเข้ามาได้นะผม มีแค่สามเหรียญสำหรับ เนื้อชนวนทองแดงโบราณ ผมเปิดให้พี่ได้บูชากันเพียง เหรียญละ สามร้อยจัดส่งฟรีนะพี่นะสำหรับ เนื้อทองแดงชนวนโบราณ งามๆเลยพี่ งามๆเลยผมเห็นไหมครับพี่ สำหรับ อี พี นี้ก็จะไปไวหน่อยพี่นะ เนื้อ ชนวนทองแดงโบราณบูชาเพียงแค่ เหรียญละสามร้อยจัดส่งฟรีนะผม บูชาเพียงแค่เหรียญละ สามร้อยจัดส่งฟรี งามๆเลยผมเห็นไหมพี่ อย่างงามพี่ หมายเลขโค้ดก็พี่ก็ดูแล้วก็ถ้าหากสนใจก็ แจ้งหมายเลขโค้ดผมมาได้ครับผมมีแค่สามเหรียญเท่านั้นนะ นี่งามๆเลยครับผม สำหรับเนื้อ ชนวนทองแดงโบราณ งามๆเลยครับผม ชนวนทองแดงโบราณบูชาเพียงแค่เหรียญละสามร้อยจัดส่งฟรีนะผม พร้อมทั้ง พี่ก็จะได้ สร้อยคอเชือกล่มไปด้วยนะผม พี่บูชากี่เหรียญพี่ก็จะได้ตามจำนวนที่บูชาวัตถุมงคลนะพี่นะ เดี๋ยวต่อไปเรามาดู พระปิดตาดวงเศรษฐีกันบ้างพี่นะ พระปิดตาดวงเศรษฐีวัดพระธาตุพนม อันนี้เป็นพระปิดตา ดวงเศรษฐี วัดพระธาตุพนมแล้วผม เป็นรายการที่ห้าสิบเจ็ด เนื้อตะกั่วอวน ฝังทองไหล หน้าหลังนะพี่นะ ตะกั่วอวนผมเปิดให้พี่ได้บูชากันเพียงแค่สามร้อยเก้าสิบ จัดส่งฟรีนะพี่นะพี่ดูใกล้ นี่เป็นโลหะนะพี่นะเป็นเนื้อตะกั่วอวน ฝังทองไหลหน้าหลัง อืมอย่างงามพี่ อย่างงามครับผมเนื้อตะกั่วอวนนะ เดี๋ยวขอชม ตะกั่วอวนใกล้ๆสักหน่อยครับผม นี่พี่เนื้อตะกั่วอวนนะ งามๆเลยฝังทองไหลหน้า หลังครับผมเห็นไหมครับพี่เหลืองๆก็คือทองไหลนะผม ดูด้านหลังพี่ด้านหลังก็จะมีทองไหลเหมือนกันนะทองไหลเหลืองๆพี่ โอ้อย่างงามพี่เนื้อตะกั่วอวนนะ ตะกั่วอวน ฝัง ทองไหลหน้าหลังเปิดให้พี่ได้บูชากันเพียงแค่ องค์นี้ สามร้อยเก้าสิบ จัดส่งฟรีนะผม พี่ท่านไหนที่สนใจที่อยากจะบูชาก็ติดต่อเข้ามาได้ครับผม องค์นี้ก็จะเป็น รายการที่เก้าเนื้อชานหมากตะกรุดทองคำหนึ่งดอกนะพี่นะ ชานหมากตะกรุดทองคำหนึ่งดอก อือหือ องค์นี้ก็เปิดให้พี่ได้บูชากันเพียงแค่ สามร้อยเก้าสิบจัดส่งฟรีนะพี่นะสำหรับเนื้อชานหมากตะกรุดทองคำ ตะกรุดทองคำหนึ่งดอกครับผม ปิดแผ่นเงินหน้าหลังแต่ด้านหน้า ด้านหน้าไม่เห็นไม่มีแผ่นเงินก็ปิดเฉพาะแผ่นเงินด้านหลังนะพี่นะสำหรับองค์นี้นะ สำหรับองค์นี้ ผมเปิดให้พี่ได้บูชากันเพียงแค่ สามร้อยเก้าสิบจัดส่งฟรีนะพี่นะสำหรับ เนื้อชานหมากตะกรุดทองคำหนึ่งดอกครับผม อือหืออย่างงาม มาดูองค์ต่อไปครับผม สำหรับองค์นี้ก็เป็นเนื้อผงธูปสิบเก้าวัดกำไลคู่ตะกรุดเงินสามดอก ปิดแผ่นเงินด้านหลังนะพี่นะ อือหือสวยงามมากครับพี่ เนื้อผงธูปสิบเก้าวัดกำไลคู่ ตะกรุดเงินสามดอก ปิดแผ่นเงินด้านหลัง อือหืออย่างงามพี่ องค์นี้เปิดบูชาเพียงแค่สองร้อยเจ็ดสิบจัดส่งฟรีนะพี่นะสำหรับ เนื้อผงธูปสิบเก้าวัด ตะกรุดเงินสามดอก ปิดแผ่นเงินด้านหลังบูชาเพียงแค่ สองร้อยเจ็ดสิบจัดส่งฟรีนะผม มาดูองค์ต่อไปครับผม องค์ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบห้าเนื้อ ผงแร่ เหล็กน้ำพีตะกรุดเงินสองดอก ผงแร่เหล็กน้ำพีตะกรุดเงินสองดอกองค์นี้บูชาเพียงแค่สองร้อยห้าสิบนะพี่นะจัดส่งฟรีผม เป็นรายการที่ยี่สิบห้านะ รายการที่ยี่สิบห้านี่ รายการที่ยี่สิบห้าบูชาเพียงแค่ สองร้อยห้าสิบจัดส่งฟรีครับผม เนื้อผงแร่เหล็กน้ำพี ตะกรุดเงินสองดอก อย่างงามพี่ดูใกล้ มาดูองค์ต่อไปเลยครับผม องค์ต่อไปก็จะเป็นเนื้อผงพุทธคุณ ปัดหน้านาคตะกรุดทองทิพย์สามดอกฝังเพชร เป็นรายการที่สามสิบหกแล้วพี่นะ เวลาพี่บูชาพี่แจ้งรายการมาก็ได้พี่นะ แจ้งรายการผมมาผมก็จะได้หยิบให้นะผม องค์นี้ก็เปิดให้พี่ได้บูชากันเพียงแค่สองร้อยห้าสิบ จัดส่งฟรีนะผมสำหรับ รายการที่สามสิบหกเนื้อผงพุทธคุณ ปัดหน้านาคตะกรุดทองทิพย์สามดอกดูใกล้พี่ อือหือ งามๆเลยครับผม บูชาเพียงแค่ สองร้อยห้าสิบจัดส่งฟรีนะพี่นะ พี่ๆท่านไหนที่สนใจที่จะบูชาก็ติดต่อเข้ามาเด้อ ต่อไปเป็นรายการที่สามสิบเจ็ดนะผม รายการที่สามสิบเจ็ดเนื้อผงจินดามณีองค์ดำ ตะกรุด ทองทิพย์กำไลคู่ครับผม เป็นรายการที่สามสิบเจ็ดนะองค์นี้นะ อันนี้ก็บูชาเพียงแค่ สองร้อยห้าสิบจัดส่งฟรีนะพี่นะ ราคาบูชาผมจะติดแท็กไว้ที่ป้ายเลยเลยนะผม อย่างงามพี่รายการที่ สามสิบเจ็ด เวลาพี่บูชาพี่ก็แจ้งรายการผมมาได้นะผมแล้วก็ ผมจะได้หยิบให้ถูกครับผม งามๆเลยพี่ รายการที่สามสิบเจ็ด บูชาเพียงแค่สองร้อยห้าสิบจัดส่งฟรีครับผม ต่อไปก็เป็นรายการที่ สามสิบแปด เนื้อผงจินดามณีองค์แดงตะกรุดทองทิพย์กำไลคู่นะครับผม อันนี้ก็จะมีสององค์นะพี่นะ รายการที่สามสิบแปดจะมีอยู่สององค์ครับผมสามสิบแปดนะจะมีอยู่สององค์หมายเลขโค้ดก็ตามนี้ผมหมายเลขโค้ด องค์ที่หนึ่ง หนึ่งสามสี่องค์ที่สอง หนึ่งสองแปดนะพี่นะมีอยู่สององค์รายการที่สามสิบแปด เหนือผงจินดามณีองค์แดงตะกรุดทองทิพย์ กำไลคู่ บูชาเพียงแค่องค์ละสองร้อยห้าสิบจัดส่งฟรี งามๆเลยครับผมดูใกล้ มีสององค์นะสำหรับรายการที่สามสิบแปดครับผม บูชาองค์ละสองร้อยห้าสิบ จัดส่งฟรีครับผม นี่งามๆเลย ถ้าหากพี่ๆท่านไหนที่สนใจที่อยากจะบูชาก็ติดต่อเข้ามานะผม งามๆเลยครับผม ผมก็จะไปไวหน่อยนะเพราะว่าวัตถุมงคลค่อนข้างเยอะ ก็ตามที่ผมแจ้งไปใน อี พี นี้ ท่านที่บูชา วัตถุมงคลไปก็จะได้ ของสมนาคุณจากทางผมไปด้วยนะผมก็คือ สร้อยเชือกล่มนะผม มอบให้พี่ ในกิจกรรมเปิดแบ่งวัตถุมงคล ใน ภาระที่จับต้องได้อย่างสบายเลยพี่นะสำหรับราคาที่ ผมแจ้งให้พี่ได้บูชากันนะผม มาดูองค์ต่อไปครับผมองค์ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบ รายการที่ยี่สิบเนื้อผงงาช้างกำไลทองคู่แข้งคู่ ผงงาช้างอันนี้ก็สวยพี่ งามๆเลยครับผมผงงาช้าง นี่งามๆเลย ก็บูชาเพียงแค่ สองร้อยห้าสิบจัดส่งฟรีนะผมสำหรับ รายการที่ยี่สิบนะผม นี่รายการที่ยี่สิบงามๆเนื้อผงงาช้างบูชาเพียงแค่ สองร้อยห้าสิบจัดส่งฟรี องค์ต่อไปก็จะเป็นรายการที่สี่สิบแปดนะพี่นะสี่สิบแปด เนื้อว่านไผ่ดำตะกรุดทองทิพย์กำไลคู่ เนื้อว่านไผ่ดำอันนี้ก็สวยพี่ เนื้อว่านไผ่ดำเป็นรายการที่สี่สิบแปด งามๆเลยครับผม อันนี้ก็เปิดให้พี่ได้บูชากันเพียงแค่ องค์ละสองร้อยห้าสิบแล้วพี่นะ พี่ท่านไหนที่สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ครับผม องค์ต่อไปเป็นรายการที่สามสิบห้าเนื้อผงพุทธคุณปัดหน้าทอง กำไรเงินคู่ฝังเพชร นี่ปัดหน้าทองพี่ปัดหน้าทองนะ กำไรเงินคู่ ฝังเพชร บูชาสองร้อยห้าสิบ จัดส่งฟรีครับผม รายการที่สามสิบห้านะเวลาที่พี่แจ้งผมพี่แจ้งหมายเลขรายการมาได้ครับผม ผมเอารายการที่สามสิบห้า สองร้อยห้าสิบ ผมเวลาผมหยิบผมจะได้หยิบ ง่ายๆนะพี่นะ มาดูรายการต่อไปครับผม รายการที่สี่สิบเจ็ด สี่สิบเจ็ดจะมีอยู่ สององค์นะพี่นะ สี่สิบเจ็ดจะมีอยู่สององค์หมายเลขโค้ดก็องค์ที่หนึ่งก็เป็น หมายเลขโค้ดหนึ่งหกกับหมายเลขสองศูนย์นะพี่นะ เป็นรายการที่สี่สิบเจ็ดเนื้อว่านไผ่ดำหน้ากากทองระฆังลงยา หน้ากากทองระฆังลงยาแล้วผมนะครับผม งามๆเลยบูชาเพียงองค์ละสองร้อยห้าสิบ จัดส่งฟรีนะผมสำหรับ รายการที่สี่สิบเจ็ด เป็นวัตถุมงคล ของวัดพระธาตุพนมนะผม มวลสารวัดพระธาตุพนมนะ วัดที่หลวงปู่ศิลาท่าน อุปถัมภ์อยู่นะผมวัดพระธาตุพนมเป็นวัด ที่ เก่าแก่และก็เป็นวัดที่ ประเทศลาวกับ บ้านเราให้ความเคารพ ศรัทธาเป็นอย่างมากนะผม ในจังหวัดนครพนม รายการที่สี่สิบเจ็ด มีอยู่สององค์พี่ท่านไหนสนใจที่อยากจะบูชาก็ แจ้งเข้ามาได้นะผมบูชาเพียงแค่สองร้อยห้าสิบ จัดส่งฟรีนะผม มาดูองค์ต่อไปเป็นรายการที่สิบสองนะผม รายการที่สิบสองเนื้อชานหมาก หน้ากากทองแดงคุกจีวรหลวงปู่ อือหือ เนื้อชานหมากหน้ากากทองแดงคุกจีวรหลวงปู่ก็คือจีวรหลวงปู่ศิลาแล้วพี่นะ เห็นไหมครับผม มวลสารจีวรหลวงปู่อยู่ด้านหลังก็ยังมีเลย เห็นไหมครับพี่มวลสาร สวยงามไหมครับ อย่างงามเลย รายการที่สิบสองเนื้อชานหมากหน้ากากทองแดง นี่หน้ากากทองแดงอย่างงามครับผม ชานหมากหน้ากากทองแดงคุกจีวรหลวงปู่ ศิลานะครับผม บูชาเพียงแค่สองร้อยห้าสิบนะพี่นะสำหรับ อันนี้ก็บูชาเพียงแค่สองร้อยห้าสิบ มาดูองค์ต่อไปเป็นรายการที่สามสิบสี่ครับผมรายการสามสิบสี่นี้นะเนื้อผงพุทธคุณ ปัดหน้าเงินกำไลทองทิพย์คู่ฝังเพชร อืมอันนี้ก็สวยงามพี่ สวยๆงามๆเลย นี่ก็บูชาเพียงแค่สองร้อยห้าสิบ จัดส่งฟรีนะพี่นะ พี่ท่านไหนที่สนใจที่อยากจะบูชาก็ติดต่อเข้ามาได้ผม งามๆเลยพี่ เห็นไหมครับผม รายการที่สามสิบสี่บูชาเพียงแค่ สองร้อยห้าสิบ จัดส่งฟรี นะครับผม ต่อไปเป็นรายการที่สี่สิบห้า เนื้อว่านน้ำเงินตะกรุดทองทิพย์สองดอก กำไลทองคู่ ฝังเพชรอือหือกำไลทองคู่ฝังเพชรนะ เนื้อว่านน้ำเงินนะผม กำไลทองคู่ฝังเพชรงามๆพี่ งามๆเลยครับผมเห็นไหมครับผม พี่ท่านไหนที่สนใจที่อยากจะบูชานะ ก็ติดต่อเข้ามาได้ผม บูชาเพียงแค่สองร้อยห้าสิบ จัดส่งฟรีนะพี่นะสำหรับ รายการที่ สี่สิบห้าครับผม มาดูองค์สุดท้าย องค์สุดท้าย เป็นรายการที่หกสิบสองนะผม รายการที่หกสิบสอง เนื้อว่านเลี่ยมพร้อมใช้สร้างเก้าสิบเก้าองค์ องค์นี้บูชาเพียงสองร้อยจัดส่งฟรีนะผม องค์สุดท้ายเนี่ยบูชาเพียงสองร้อยนะพี่นะจัดส่งฟรี เป็นรายการที่หกสิบสองเนื้อว่านเลี่ยมพร้อมใช้ สร้างเก้าสิบเก้าองค์ งามงามเลยครับผม โอเคนะผมสำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจที่อยากจะบูชานะ ก็ติดต่อเข้ามาได้ตามช่องทางที่ผมขึ้นให้ไว้ใต้คลิปนะผม ก็ยังไงผมก็ฝากพี่ๆ กดไลค์กดแชร์และกดติดตามกดสับกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนจากทางช่องด้วยนะผม